อนอนไม่ลาบอีกแล้วหรอเนี่ยม,มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรที่เราพอจะช่วยได้ไหมจริงเหรอได้เด็กคืนนี้เราอยู่เป็นเพื่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดให้เราอยู่เป็นเพื่อน เราก็สามารถเรานิทานใี่แกฟังได้ด้วยนะเอาไหมใช่เหมือนครั้งที่แล้วเลยแต่วันนี้เราสามารถเปลี่ยนนิทานได้นะเปลี็นนิทานเรื่องอื่นเอาเรื่องเบสิกที่แกเคยฟังมาเลยใช่อย่างที่เราบอกไงว่าบางที การได้กลับไปรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กน้อยอีกครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกดีเหมือนกันนะอย่างน้อยๆเด็กน้อยคนนั้นคงไม่ได้แบกรับความรู้สึกเยอะขนาดนี้ใช่ไหมมาเดี๋ยวคืนนี้เราจะเล่านิทานให้แกฟังนะทำใจให้สบายนะ คืนนี้แกอยู่กับเราแล้วนะแล้วทุกอย่างมันจะดีเองโอเคไหมวันนี้เราตั้งใจจะเล่านิทานเรื่องเบสิกที่แกรู้เลยแหละแกจะได้สบาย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 ไงพร้อมไหมโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ค่อยๆ่ยขยับตัวนอนในท่าที่สบายที่สุดเลยนะใช่ห่มผ้าได้ละ่ะเดี๋ยวเป็นหวัดน,นะค,ค่อยๆหลับตาลงนะเดี๋ยวเราจะพายแค่ไปในโลกแห่งจินตนาการด้วยกัน รอไหมนะ้าป่าแห่งหนึ่งป่าที่ดูสวยงามเขียวกะจีเต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้สัตว์มากมายทั้งสัตว์เล็กและก็สัตว์ใหญ่สัตว์เล็ก ตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็สัตว์ตัวใหญ่ๆมีดังช้างมีดังเสือสิงโตสุนัขจิงจอกกวางหมูป่าด้วยนะรวมไปถึงสัตว์ตัวเล็กๆอย่างกระรอก อยู่ด้วยกันกลายเป็นเหมือนหนึ่งในชุมชนของพวกเขาและก็มีเจ้ากระต่ายตัวหนึ่งกระต่ายตัวนี้เป็นกระต่ายที่วิ่งเร็วที่สุดเลยป่านี้มันช่างกว้างใหญ่สเลยเกินและก็มีสัตว์มากมายเต็มไปหมดเลย แต่แกใช่ไหมกระต่ายตัวนี้วิ่งเหลือที่สุดในป่าน,นี้เลยนะไม่ว่าสัตว์ตัวไหนจะค้าแข่งกับมันมันก็ชนะทุกรอบเลยแต่สิ่งที่ทำให้เจ้าสัตว์ป่าหลายๆตัวไม่ค่อยชอบเจ้ากระต่ายแกรู้ไหมพอ,อะไรเพราะกระต่ายตัวเนี้ยชอบโอ้โอวดไปเรื่อยเลยว่าเขาน่ะ วิ่งเก่งที่สุดในปาทพีนี้เลยนะไม่มีสัตว์ตัวไหนาสามารถแข่งกับเขาได้แค่เห็นเขาก็กลัวกันหมดแล้วเขาสามารถวิ่งได้เร็วที่สุดเร็วกว่าสัตว์ตัวไหนๆเลยเขาชอบไปท้าแข่งกับพวกสัตว์ตัวอื่นไปท้าแข่งกับเจ้าช้างนี่เจ้าช้างเจ้ารู้ไหมว่าข้านะ วิ่งเร็วที่สุดเลยนะแน่จริงเจ้าก็มาแข่งกับข้าสิข้าน่ะเอาชนะเจ้าได้สบายอยู่แล้วเจ้าช้างก็ปฏิเสธเพราะว่าเจ้ากระต่ายมันก็วิ่งเร็วจริงๆนั่นแหละแต่เจ้าช้างอาจจะไม่ค่อยพอใจเพราะความโอ้อวดของเจ้ากระต่ายอวดดีอวดเก่งว่าตัวเองทั้งเร็วทั้งเก่งและแกร่งกว่า เจ้ากระต่ายทุกวันมันเดินไปในป่ามันเจอสัตว์ตัวไหนมันก็ท่าแข่งกับเขาไปหมดเลยเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็เคยโดนท่าแข่งนะแต่ทุกตัวก็แพ้หมดเลยเหมือนกันแม้แต่เจ้ากระลอกที่วิ่งไวๆขนาดนั้นนะก็ยังแพ้เจ้ากระต่ายเลยด้วยความที่เจ้ากระต่ายภูมิใจในตัวเองมากๆเพราะไม่เคยแพ้ใครเลย ก็ยิ่งทำให้เขาเหิมเกริมและก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองน่ะดีที่สุดแล้วจนกระทั่งวันหนึง่งเขาเดินไปใกล้แถวๆน้องน้ำแล้วเขาก็ไปเจอเจ้าเต่าตัวหนึง่งเจ้าเต่าตัวเนี้เดินอุ้ยอายอุ้ยอายเดินช้ามากเลยช้าแบบว่า ช้าจนน่าหงุดหงิดเหมือนกันนะบางทีเจ้ากระต่ายเห็นว่าเจ้าเต่าเนี่ยเดินช้าเหลือเกินเขาก็เลยเดินและก็เข้าไปบอกว่าเจ้าเดินแบบเนี้ยข้าว่าสามวันยังไม่ถึงบ้านหรอกมั้งเนี่ยเจ้าเต่าก็ไม่สนใจอะไรเดินของเขาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเจ้ากระต่ายก็ไม่ยอมแล้วก็เข้าไปหาอีกว่า ยังเจ้าน่ะกล้ามาท้าแข่งกับข้าไหมละ่ะว่าใครจะถึงจุดหมายก่อนกันคนอย่างข้านะไม่เคยแพ้ใค่เลยนะเจ้ารู้ไว้ซะด้วยเจ้าเต่าก็เริ่มลำคาแล้วนะได้แต่หันมองไปแล้วก็บอกว่ายังเจ้าน่ะวันหนึ่งก็จะแพ้ตัวเองเจ้ากระต่ายได้ยินก็โกรธมาก ก็บอกว่าเจ้าพูดอะไรของเจ้าเนี่ยใครจะมาแพ้ตัวข้าข้าจะไปแพ้ใครข้าชนะทุกคนข้าก็ต้องชนะตัวเองด้วยถ้าเจ้าอยากเป็นอกหนึ่งคนที่แพ้ก็มาแข่งกับข้าสิเจ้าเต่าด้วยความที่โมโหมากก็เลยรับทาแข่งด้วยเจ้ากระต่ายก็คำเยอะเยอะใหญ่เลยว่า นี่เจ้าแน่ใจนะดูจากการเดินของเจ้าแล้วข้าว่าข้าชนะได้สบายเลยเจ้าเต่าก็ได้แต่มองหน้าแล้วก็บอกว่าเจอกันพรุ่งนี้ที่หนองน้ำนี้แล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งแข่งกันดูซิว่าเจ้ากับข้าใครจะเป็นฝ่ายชนะ เจ้าก e <te le rhythm ma lush> ระต่ายก็ขำหนักมากแล้วก็เดินไปร้องเพลงไปและวตะโกนกลับมาว่าข้าก็ยากรู้เหมือนกันว่าเต่าอย่างเจ้าที่เดินสามวันไม่เคยถึงบ้านเนี่ยจะชนะคนอย่างข้าได้ยังไงเจ้าอาจจะชนะก็ได้นะเช้าวันต่อมา นาวันนี้เป็นวันที่สัตว์ทุกตัวในป่ารู้ว่าจะมีการแข่งขันระหว่างเจ้าเต่ากับเจ้ากระต่ายเขาก็มาลุมดูกันและก็มาเชีย์เจ้าเต่ากันด้วยนะแต่สัตว์หลายๆตัวก็คิดกันว่าเจ้าเต่าจะไปชนะเจ้ากระต่ายได้ยังไงเจ้ากระต่ายเนี่ยแค่เดินยังเร็วกว่าเจ้าเต่าเลยและยังไม่เคยเห็นเจ้าเต่าวิ่งด้วยซ้า จะเป็นไปได้ยังไงนะและแล้วเจ้าเตาก็เดินมาถึงจุดนัดพบเจ้ากระต่ายก็ทำเป็นยืดเส้นยืดสายแล้วก็หัวเราะอีกเรื่อยๆเลยแล้วก็บอกกับทุกคนว่านี่พวกเจ้ามาดูอะไรกันเนี่ยพวกเจ้ายังไม่ชินอีกเหรอว่าข้าก็ชนะพวกเจ้าหมดแล้ว ฉนะกับอีกแค่เต่าหนึ่งตัวนะ่ะพวกเจ้าจะมาดูอะไรกัน <S <S ทุกคนก็ได้แต่โหโวและและ้วการแข่งกันก็กำลังจะเริ่มขึ้นในสามสองหนึ่ง เชียเขาและตะโกนมาว่าเอาชนะเจ้ากระต่ายให้ได้นะพวกเราน่ะเหนื่อยที่จะฟังคำโอ้อวดของเจ้ากระต่ายเต็มทีแล้วเอาชนะมันให้ได้นะเจ้าเต่าก็เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจนกระทั่งเจ้ากระต่ายวิ่ง วิ่งเร็วมากและแล้วเขาก็วิ่งเร็วมากจนทำให้เขาเห็นเจ้าเต่าตัวเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเพราะเขาวิ่งไกลจากเจ้าเต่ามากมากเลยและเขาก็พยายามวิ่งเข้าไปให้เร็วสุดจนกระทั่งเขาก็ไม่เห็นเงาของเจ้าเต่าอีกเลยและเขาก็ได้แต่หัวเราะว่าฮ่าฮฮ เต่าอ,อย่างเจ้าจะมาแข่งกับกระต่ายสุดเร็วแบบข้า,าข้าว่าสองวันก็น่าจะไม่ถึงเจ้ากระต่ายที่วิ่งสุดเร็วมากๆวิ่งก็จะถึงเส้นชัยอีกไม่ถึงสิบเก้าเขาก็ถึงเส้นชัยได้ไง่ายๆแต่เขาก็คิดว่ายังไงเขาก็ถึงเช่นชัยก่อนงั้นของีบหลับแบบหนึ่งละกันนะ เจ้ากระต่ายก็เลยไปหาต้นไม้ใหญ่ๆที่อยู่แถวๆใกล้เส้นชัยเลยแล้วเขาก็มีปรับเจ้าเต่าก็ไม่รู้ว่าเจ้ากระต่ายถึงเส้นชัยหรือยังเขาไม่รู้อะไรเลยเขารู้แค่ว่าเขาจะเดินต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเขาจะเดินของเขาแบบนั้นแหละเขาก็อยู่ในความเรือที่เขาทำได้แหละนะ แต่เขาไม่ยอมย่อท้อเลยเมืเ่อเขาเดินมาถึงเขาเห็นว่าเจ้ากระต่ายนอนหลับอยู่ด้วยความที่เขาเดินช้ามันก็ไม่ส่งเสียงอะไรให้กับเจ้ากระต่ายเลยเขากดค่อยๆเดินผ่านหน้าเจ้ากระต่ายที่นอนหลับที่ใต้ต้นไม้เจ้ากระต่ายก็รู้สึกตัวและเห็นว่ารอยเท้าของเจ้าเต่าผ่านหน้าเขาไป แล้วเขาก็เห็นว่าเจ้าเต่าอีกแค่สองก้าวก็ถึงเส้นชัยแล้วเขาก็วิ่งจากต้นไม้ใหญ่แต่ก็ไม่ดันเพราะเจ้าเต่าถึงเส้นชัยก่อนเย้เจ้ากระต่ายโกนมากพร้อมกับสัตว์มากมายที่รอดูอยู่ตรงเส้นชัยสัตว์ทุกตัวร้องดีใจเพราะว่า สิ่งที่เจ้ากระต่ายดำก็สมควรได้หลับแล้วเจ้ากระต่ายโกรธมากแล้วก็บอกว่าเจ้าเต่าโกงต้องมีใครสักคนหรือสัตว์ตัวไหนที่อุ้มเจ้าเต่ามาแน่ๆไม่จริงข้าไม่เคยแพ้ใครข้าจะมาแพ้เจ้าเต่าอย่างนี้ได้ยังไงและข้าก็ไม่ได้หลับนานด้วยข้าหลับไปแป๊บเดียวเองไม่จริงหรอกไม่จริงแล้วเขาก็โกรธเขาก็วิ่งหนีหายไปเลย เจ้าเถาก็ได้แต่หยุดยืนมองอยู่ตรงเส้นใจและก็ยิ้มกับสัตว์เถื่อที่มายินดีกับเขานั่นแหละเลืนี้สอนให้รู้ว่าอะไรแกจำได้ไหม,มหนึ่งในคำสอนที่เขาบอกก็คือเราไม่ควรประมาทถูกไหมในฝั่งของกระต่ายเราก็ไม่ควรประมาทถึงแม้เราคิดว่า เราเก่งพอแล้วแต่เราก็ไม่ควรจะหยุดใช่แต่ในฝังของเจ้าเต่าก็มีความขยันหมั่นเพียรมากๆเลยนะเขารู้แล้วว่าเขาแค่ไม่ต้องย่อท้อเท่านั้นเองแค่เดินของเขาต่อไปเรื่อยๆแค่ไม่ต้องหยุดแค่ไปเรื่อยๆไม่ต้องวิ่งเร็วก็ได้ไม่ต้องวิ่งเร็วที่สุดไม่ต้องแข็งแข่งที่สุดก็ได้ แต่ขอให้เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ,อย่าหยุดอย่ายอมแพ้ก,ก็พอแล้วก็อย่าประมาทนึกว่าเธอเองทำดีแล้วทำดีที่สุดแล้วเพราะบางทีการที่คิดว่าเราดีที่สุดเสมอเนี่ยมันก็เหมือนเป็นภัยกับเราเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะอืม จริงๆเรื่องกระต่ายกับเต่าเนี่ยก็ได้ยินมาสักพักนานแล้วเนาะตั้งแต่เด็กเลยอะ่ะเป็นเรื่องแรกๆที่จำได้เลยแต่พอได้เอามาเล่าใหม่มันก็ทำให้เรานึกถึงช่วงในวัยเด็กเหมือนกันนะที่เราอินกับนิทานอีศพเรื่องนี้มากๆเลยแล้วเราก็ชอบถามพ่อกับแม่เราเสมอเลยนะว่าทำไมเต่าทำแบบนั้น ทำไมกระต่ายทำแบบนี้แล้วทำไมกระต่ายต้องหยุดพักทำไมทำไมกระต่ายไม่วิ่งถึงเสนใจก่อนเลยทำไมกระต่ายต้องต้องทำแบบนั้นแบบนี้ความเป็นเด็กน้อยอนะเนาะเริ่มง่วงหรือยังเนี่ยน่าจะเริ่มง่วงแล้วใช่ไหมถ้าเรมง่วงแล้วเราจะส่งแกไปนอนนะ เราหวังว่านิทานเรื่องนี้จะทำให้แกสบายใจขึ้นนะนี่ไงคืนนี้มีเรานอนอยู่ข้างๆด้วย <c oughs> ค่อยๆนอนนะจะดึกอย่างก็ดีระเชื่อว่าแกทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว ฝันดีนะฝันดีนะ